สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกิน สีขาวกินคืน สีแดงทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวกินอีกครั้ง สีแดงกินคืน สีขาวเดินม้าเข้ามา สีแดงกิน สีขาวใช้เม็ดกินม้า สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวจึงขยับเม็ด สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินเพิ่มเข้ามา สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวกินเข้ามาอีกครับ สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงครับใช้เรือแลกเรือ สีขาวถอยโคนกินเรือ สีแดงใช้โคนไล่ม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนแดงขยับหลบ สีขาวเดินโคนกลับมาไล่ สีแดงถอยผูกเบี้ย สีขาวขยับเรือยึดคลอง สีแดงใช้ขุนกันพื้นที่ สีขาวจึงขยับเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยให้โคนผูก สีแดงเสริมโคนบุกขึ้นไป สีขาวเดินโคนหลบ สีแดงรุก สีขาวถอยม้ากิน สีแดงเอาม้ารุกคาดเรือ สีขาวขยับ สีแดงกินม้า สีขาวกินเรือ ฝั่งสีแดงจึงกินรุก สีขาวเดินโคนขึ้นมา สีแดงกินตัดออกไป สีแดงหงายเบี้ยจับเบี้ยคว่ำ สีขาวใช้ขุนผูก สีขาวเดินโคนมารุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเดินเบี้ยริมสกัดไว้ สีแดงขยับม้าจับเบี้ยคว่ำ สีแดงรุก สีขาวถอยโคนรุก สีแดงถอย สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวถอยรุก สีแดงถอยหนี รุก สีแดงใช้เบี้ยหงายลอยเข้าไปรุกครับ สีขาวกิน สีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวถอยรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวเดินเหมือนเดิม ฝั่งสีแดงจึงเปลี่ยนไปเดินม้า รุก สีขาวจึงไปชิดม้า สีแดงบีบพื้นที่ สีขาวเดินโคนจับเบี้ยตัวหลัง สีแดงขยับม้า สีขาวกิน สีแดงเอาขุนปิดพื้นที่ สีแดงใช้ม้ารุก สีขาวขยับขุน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงรุก สีขาวหลบซ้ำที่เดิม สีแดงรุกอีกครั้ง สีขาวขยับหลบ สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับขุนเข้าริมกระดาน ฝั่งสีแดงใช้ขุนบีบปิดพื้นที่ สีขาวใช้เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายไปขังขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายมาถามต่อ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุก จน